นะคะ คลิปการสอนให้หนูดูย้อนหลังนะคะ ก่อน ก่อนที่เราจะ เรียนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทายกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันตอบนะคะเด็กๆสระเออรูปนี้คือคำว่าอะไรคะลูก
เดิน
โอ้โห
เดิน
เก่งมากเลย
เดินค่ะ
โอเคค่ะ
เดิน เดินค่ะ
โอเคเดินนะคะคำนี้คือคำว่า
รู้ไหมดู
เด
ตอบสิระ
นค่ะอ่ะตอบเสร็จแล้วหนูปิดไมค์เลยค่ะลูก ใครตอบเสร็จแล้วให้หนูปิดไมค์เลยนะคะ รูปนี้ทายซิอะไรเอ่ยคำว่าอะไรคะลูก
เนย
เนย
เน
โอ้เนย
ยครับ เนยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ตอบเสร็จแล้วหนูค่ะหนูตอบเสร็จแล้วหนูปิดไมค์เลยนะคะ รูปนี้คือคำว่าเนยนะคะ รูปต่อไปรูปนี้คือคำว่าอะไรคะสระเออ
หญ้า
ใบเตย
หืม
สระเอยเหรอ
ใบเตย
เตย
เออคำว่า เตยก็คือ
เตย
ใบ
ใบเตยนะ
ค่ะ
นะ
คะ มันมีคำว่าใบเตยอยู่ด้านหน้าเนาะ
เตยค่ะ
เตย
อ่าต่อไปเดี๋ยวครูกี้ขออธิบายสระเออให้หนูฟังเพิ่มเติมและก็เป็นการทบทวนให้พวกหนูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเน้นย้ำความจำว่าเราเข้าใจสระเออถูกไหม นะคะสระเออคือสระเสียงยาวเกิดจากสระสองรูปผสมกันคือ สระเอนำหน้าตัวอตามหลังพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางเวลาอ่านอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นก่อนแล้วตามด้วยเสียงสระเออ อีกครั้งหนึ่งนะคะสระเออ คือสระเสียงยาว เกิดจากสระสองรูปผสมกันคือ สระเอนำหน้าตัวอตามหลังพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางเวลาอ่านอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นก่อนแล้วตามด้วยเสียงสระเออนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะสระเออก็จะมีคำที่ผสมสระเออมีตัวสะกด มาละมันเริ่มมีตัวสะกดมาละ หลักในการจำของสระเออนะคะเงื่อนไขจะมีแค่สามอย่างเท่านั้นที่ครูจะพูดสามอย่างนะที่นี้คืออะไรบ้างหนึ่ง ลดรูปอเมื่อสะกดด้วยแม่เกยหนูจำไว้เลย สระเออจะลดรูปก็ต่อเมื่อไปเจอมาตราตัวสะกดแม่เกยเช่นคำว่าเคย เลยเขย สองนะคะสระเออ เมื่อมีตัวสะกดแล้ว ตัวอจะแปลงร่างไปเป็นสระอิ นะคะเช่น คำว่าเดิน มีดอเออนอนอก็คือมาตราตัวสะกดแม่กลนะคะ และที่สำคัญสระเออก็คือคงรูปคงรูปณที่นี้ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นมาอยู่ตรงกลางระหว่างสระเอแล้วก็ ตัวอ นะคะ มีคงรูปลดรูปแล้วก็แปลงร่าง จำดีๆนะสระเออมีสามแบบนะคะ ต่อไปความรู้เพิ่มเติมที่ทุกคนว่าทำไมเหรอคะคุณครูทำไมเราต้องใส่ตัวนี้คือ มันเป็นความรู้เพิ่มเติมหรือว่าเป็นหลักการจำค่ะลูก มันจะมีคำโบราณบางคำที่มีเสียงสระเออ เมื่อมีตัวสะกด ยังคงรูปสระเออนะคะฟังดีๆนะ เมื่อมีตัวสะกดก็ยังคงรูปสระเออมีเพียงสามคำเท่านั้นค่ะลูกจำไว้เลยเดี๋ยวครูกิ๊กจะถามทีละคนนะคะ คือคำว่าเทอม นะคะเทอมก็คือสะกดด้วยแม่กลม คำว่าเทิร์น ยอผู้หญิง อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กล และคำว่า girl ก็คือแม่ girl ก็คือวอแหวน นะคะซึ่งตรงนี้หนูจะมันจะได้ตอบตรงที่แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งใหญ่มันจะมีอยู่ตรงที่ อ่าสามข้อสุดท้ายอะค่ะลูกที่หนูจะจะต้องเติม นะคะมันคือคำโบราณที่สามมีสามคำเท่านั้นที่เจอแล้วมีตัวสะกดก็ยังคงรูปสระเอออยู่นะคะ ในการสรุปของสระเออ ไม่ได้มีอะไรเยอะ นะคะมีแค่นี้เดี๋ยวครูกิ๊กจะถามทีละคน เนาะ ครูกิ๊กเชื่อว่าจากที่ครูกิ๊กอธิบายหลายๆคน ต้องเข้าใจแล้วแหละเพราะว่าอะไร เพราะว่าครูกิ๊กอธิบายตั้งแต่ในคลิปที่ครูกิ๊กให้หนูดูใช่ไหมคะ ครูกิ๊กให้หนูดูคลิปที่ ครูกิ๊กอธิบายให้แล้ว นะคะ อ่ะ ลัฟฟี่คะเปิดไมค์หน่อยครับ